ทุกคนตอนนี้ฉันอยู่ที่ยูเนี่ยนมอลล์นะครับ วันนี้วันที่ 30 นะก็ยังมีตลาดอยู่30 31อะไรเงี้ยเขาก็มีตลาดทุกวันนะครับ ที่นี่มีทุกวันช่วงประมาณ6โมงเย็นก็จะเริ่มตั้งร้านค้าเรียบร้อยนะครับ นี่คือกางเกงยีนเนี่ย150 บาท 200 บาทแล้วแต่เนาะ อยู่บริเวณด้านหน้านะครับ อันนั้นคือเป็นMRT ประตู 5 นะฮะ มีถุงเท้า ร้านถุงเท้า ร้านเสื้อ 200 บาท นี่ ก็มาเดินช้อปปิ้งมาเดินอะไรได้นะ อยู่ด้านนี้เลย อยู่ ด้านหน้าก็พระพิฆเนศ นี่ไง โดนละกางเกงโดนละ ซื้อกางเกงละโปโป้ นี่เลยนะครับ อย่างฝั่งด้านนู้นก็มีนี่แบบมีเยอะมีแยะอยู่นะกางเกง150เนี่ย80นี่เป็นกางเกงขายาวนะครับเป็นเกงยีนนะครับ แล้วก็มีเสื้ออะไรเงี้ยเนาะ ก็ตัวละประมาณ150 บาท ราคาไม่แพงเท่าไหร่นะทุกคน ถือว่าโอเคอยู่นี่อยู่ด้านหน้ายูเนี่ยนมอลล์เลยนะ แล้วก็ปกติด้านหน้าเนี่ยมันจะมีอันนี้ด้วยเนี่ย มีแบบร้านขายของกินเนี่ยส้มตำเนี่ยตรงนี้คือเป็นร้านส้มตำที่ดังอยู่ในอินเทอร์เน็ตนะ ก็คือคนบอกว่า อันเนี้ยปลาร้าแซ่บนะครับปลาร้าแซ่บปลาร้านัวนะ นัวคือเค็มๆ <laughs> นี่คือพระพิฆเนศนะครับ สาธุ ถ้าใครบอกว่า อยาก ทำบุญก็นี่ ซื้อธูปมาบริจาคได้ครับ ซื้อธูปมาวางไว้ซื้อธูปซื้อเทียน เพราะว่าอันนี้คนก็จะแบบว่ามาจุดธูปจุดเทียนไหว้พระพิฆเนศอยู่ตรงบริเวณด้านนี้เนาะ ไปดูด้านนี้กัน ไงโปโป้เลือกกางเกงไปก่อน เดี๋ยวพาดูบรรยากาศ อันนี้ก็จะเป็นร้านแว่นตานะครับ อยู่ที่100 บาทนะครับ ร้านแว่นตา ร้านเสื้อผ้านี่200 บาท เขาก็ขายแบบตลอดเวลาเนาะคือปีใหม่ก็ยังขายงานขายเสื้อผ้ากันอยู่ปกติ อันนี้ก็จะมีร้านเสื้อนะครับ เสื้อผ้า100 บาท200 บาทแล้วแต่นะครับ ทางด้านนี้ก็มีเนี่ย200มีแบบ อะไรต่างๆนานา เดี๋ยวพาเดินดูบรรยากาศอันนี้เสื้อ150นะครับ ด้านนี้ก็มีนะเดี๋ยวไปเดินดูด้านนี้ โอ้ด้านนี้มีแบบว่า เสื้อช้างเกงช้างด้วย100 บาทนะครับ กางเกงยีนมือหนึ่งนะครับ อยู่ที่ประมาณ100 200อะไรอย่างเงี้ยนะ เสื้อ นี่คือผับพาเดินเล่นนะครับ วันนี้วันที่30นะครับ ก็ยังมีการขายจริงๆอ่ะเขาก็น่าจะมาทุกวันนั่นแหละทุกคน เพราะว่าตอนนี้ก็คือขายแบบขายของขายเสื้อผ้าได้เรื่อยๆอ่ะโปโป้น่าจะ ซื้อกางเกงยีนอยู่นะ เมื่อกี้แบบ จัดกางเกงยีนอยู่ฝั่งด้านนู้นนะครับ นี่คือทางเข้ายูเนี่ยนมอลล์นะ ตลาดก็อยู่ด้านนี้เลยเนี่ยกางเกง200เสื้อผ้าก็ราคาแบบไม่แพงนะครับเริ่มต้นที่100 บาทนะครับ ถึง200นะที่เห็นแบบเยอะๆนะครับ อันนี้เป็น MRT นะครับถ้าใครมาก็คือมาทางนี้ได้นี่มา MRT แล้วก็เดินออกมาได้ ร้านเสื้อผ้า นี่เสื้อผ้า100 บาทเสื้อ150ด้านใน100นะครับ ดูด้านนู้น เดี๋ยวลองเดินดูด้านนี้ เข็มขัดนะครับ เข็มขัด100เสื้อยืดนี่100 100หมดเลย ไปดูด้านนี้สิ นี่ด้านนี้ก็100นี่เสื้อยืดนะครับ100เสื้อของคุณสุภาพสตรีมีกางเกงเนี่ยกางเกง80ตรงนั้นเห็นนะอันนี้คือประตูทางลงเดี๋ยวเราก็จะลงรถไฟฟ้าตรงนี้นะครับเพื่อที่จะเดินทางกลับนะครับ เนี่ย เสื้อผ้าแบบเยอะแยะมากมาย จ้ะเป็นตลาดเล็กๆนะครับเป็นตลาดเสื้อผ้านะครับที่นี่ตลาดนี้ไม่มีของกินนะเป็นตลาดเสื้อผ้าอย่างเดียว เดี๋ยวขอเดินแบบย้อนกลับไปดูก่อน ว่า เพื่อน ได้ซื้อเสื้อผ้าเสร็จหรือยัง เดินช็อปคือกำลังจะเดินกลับบ้านกันแล้วนะเดินมาเจอปุ๊บ แวะเลย ทุกคนน่าจะประมาณนี้นะครับก็คือพาดูแบบเล็กน้อยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราไป ลงรถไฟฟ้าตรงนี้นะครับ เนี่ย คือใครมารถไฟฟ้าก็ออกทางนี้ได้ประตู 5แล้วก็ขึ้นข้างบนก็ได้หรือว่าจะลงมาชั้นนี้ก็ได้แล้วก็เดินเข้าไปในยูเนี่ยนมอลล์นะครับ นี่ เยอะแยะเลยไป เดี๋ยวพาเดินมาดูด้านนี้เนี่ยฝั่งตรงข้ามก็มี ฝั่งตรงข้ามก็เป็นแบบร้านขายของเยอะแยะเลย ร้านอาหารร้านอะไรเงี้ยนะครับอยู่ตรงข้ามกับ ลาดพร้าวซอย1อันนี้คือลาดพร้าวซอย1นะทางด้านซ้ายมือเข้าไป แล้วก็ด้านหน้าก็จะมีแบบว่าผับบาร์ร้านอาหารนะฮะแล้วก็ตัวนี้ก็คือเป็น MRT พหลโยธินประตู 5นะครับ ถ้าใครจะมาที่ยูเนี่ยนมอลล์ก็มา ออกประตู 5 ได้นะครับ พอออกไปปุ๊บเนี่ยด้านขวาตรงนั้นเนี่ยก็เป็นตลาด ไป เดี๋ยวลงรถไฟฟ้า เดินทางกลับบ้านนะทุกคนตอนนี้ก็ ประมาณแบบทุ่ม 2 ทุ่ม